สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคี ของเมื่อวานนี่ เดินดีอยู่พี่น้องเนาะเขาซี่รูด มื้อนี้ก็มาคำแน่เพราะว่ามันติด เขาเจ้าฟันเขาเจ้าล่ำอยู่เสียงมันดังก็เลยปล่อยเรียวบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเลยสาแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกยังเห็นยังทันอยู่ ลาวสามัคคีเมื่อวานนี่วันที่สิบเจ็ด ของลาวสามัคคีได้รูดซี่พี่น้อง ได้ซี่หนึ่ง ลาวอาเซียน เขารูดสามได้สามแปด ลาวสามัคคี วี ไอ พี หลุดลาว วี ไอ พี หลุด ลาวสตาร์ วี ไอ พี เขารูดทั้งสามเขารูดสองสามเลยพี่น้องได้ ก็เขา สามเก้าสองเจ็ดพี่น้องเอาบานี้มาเบิ้งของวันที่ สิบแปดเลยพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา เวลาจำจอเข้ามาแล้วเลยเป็นเวลาเคยปล่อยไปหลายเที่ยวแล้วเนาะ ติดติดเสียงเคียงเสียงเงินเขาเจ้าฟ้อนบุญบั้งไฟอยู่พี่น้อง ลาวสามัคคีจับคู่ วันที่สิบแปดหกเจ็ด สิบแปดพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่หกเจ็ด หกเจ็ดแปดเก้า หกสี่ วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิน หกเจ็ดหกสี่ หกเจ็ดหกสี่วิ่ง วินหกเจ็ดหกสี่วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ลาว อาเซียน ลาวอาเซียน อาเซียน จับคู่ หกหนึ่ง หกหนึ่ง สองสาม สองสามเก้าเจ็ด วิ่ง หกหนึ่ง วิ่ง วิ่ง หกหนึ่ง ไอ้อยากจะไปเขียนนั่นอยู่หกหนึ่ง เก้าเจ็ด หกหนึ่งเก้าเจ็ดวิ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่ง ลาวสามัคคี มัคคี ลาวสามัคคีจับคู่ หนึ่งห้า สามสี่ โอ้ลืมเอา วี ไอ พี ลงนำเนาะพี่น้องเนาะ สามัคคี วี ไอ พี ลืม วี ไอ พี เอาลงนี้พี่น้อง วี ไอ พี ลงไว้นี้ สาม สี่ สามสี่หนึ่งเก้า วิ่ง หนึ่งห้า วิ่งหนึ่งห้าเอามาใกล้ๆวีพีพี่น้อง วิน วิน หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ห้า หนึ่งเก้า วิ่งหนึ่งห้า กลมหนึ่งห้า ลาว วี ไอ พี หนึ่งหก หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง ห้าหก วิ่ง หนึ่งหก วิน หนึ่งหก ห้าหก วิ่งหนึ่งหก กลมหนึ่งหก ไม่ได้เบิ่งเห็นบ่หมดนะพี่น้องอ่ะ วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์วันนี้ ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด ศูนย์ห้า สี่ห้า วิ่ง หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด สี่ห้า วิ่งหกเจ็ดสี่ห้า วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อไปเข้ามาแล้วไปรุ่นโศกกันพี่น้อง มือแรงสองทุ่มครึ่ง ลาวสามัคคีวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ หกเจ็ด แปดเก้า หกสี่ วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด วิ่นหกเจ็ดหกสี่ ลาวอาเซียนหกหนึ่งสองสาม เก้าเจ็ด วิ่งหกหนึ่ง กลมหกหนึ่ง วิ่นหกหนึ่งเก้าเจ็ด ลาวสามัคคี วี ไอ พี หนึ่งห้าสามสี่หนึ่งเก้า วิ่งหนึ่งห้ากลมหนึ่งห้า วิ่นหนึ่งห้าหนึ่งเก้า ลาว วี ไอ พี หนึ่งหกศูนย์หนึ่งห้าหก วิ่ง หนึ่งหกกลมหนึ่งหกวิ่นหนึ่งหกหกหนึ่งหกห้าหก ลาวสตาร์ วี ไอ พี หกเจ็ดศูนย์ห้า สี่ห้าวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด วินหกเจ็ดสี่ห้าพี่น้องแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ลำรวยลำรวยกันทุกคู่ทุกคน ปีหกเจ็ดบ่เจ็บบ่จนพี่น้อง พบกันใหม่รอบต่อไปพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี